เมื่อวันที่ สี่ มีนาคมที่ผ่านมา ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมระยอง บ้านช่องลม จังหวัดระยองได้จัดพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อสร้างระบบน้ำบาดาลสำหรับอุปโภคบริโภค ภายในศูนย์ปฏิบัติธรรม โดยภายในงานบุญพิธี พระอาจารย์วุฒิอภิวุฒโธ ประธานส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดระยองเป็นประธานสงฆ์สำหรับประธานผ้าป่า เพื่อสร้างระบบน้ำบาดาลครั้งที่สองคือกัลยาณมิตรด็อกเตอร์บัญชาพงษ์รักทรัพย์สิน และกัลยาณมิตรด็อกเตอร์ธันรวีศรีสุพนัทธนากุล พร้อมครอบครัว และมีคณะประธานรองจำนวน แปด คณะ รวมถึงผู้มีบุญจากทุกอำเภอในจังหวัดระยอง นำบริวารผ้าป่ามาร่วมบุญในครั้งนี้ เพื่อสร้างระบบน้ำบาดาล ได้อัญเชิญผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี บรรยากาศเป็นไปด้วยความปลาบปลื้มปิติในบุญค่ะ หลังจากนั้นทุกท่านได้รวมใจปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกายและใจให้บริสุทธิ์ หยุดนิ่งในการเป็นภาชนะรองรับบุญจากการทอดผ้าป่า ตามเสียงเทปนำนั่งของหลวงพ่อธรรมชโย เมื่อทุกท่านใจหยุดนิ่งดีแล้ว ได้ประกอบพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี โดยท่านประธานผ้าป่าได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่า ส่วนคณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าป่า ต่อด้วยพิธีกล่าวคำถวายระบบน้ำบาดาล พิธีกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม พิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ด้วยใจที่ปีติในบุญ พร้อมกันนี้ท่านประธานผ้าป่าและประธานรอง ก็ได้น้อมถวายปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ทุกท่านได้ตั้งใจอุทิศกายและใจ เพื่อสนับสนุนงานพระพุทธศาสนา วันนั้นนับเป็นอีกหนึ่งวันประวัติศาสตร์อันงดงาม ที่ผู้มีบุญได้รวมใจกันเป็นหนึ่ง เดินทางมาสั่งสมบุญณศูนย์ปฏิบัติธรรมระยองบ้านช่องลมแห่งนี้ แม้ว่าสภาวะการในปัจจุบัน สถานการณ์โลกจะเป็นอย่างไรก็ตาม แต่นั่นก็ไม่ใช่อุปสรรคของผู้ที่มีความตั้งใจสั่งสมบุญสร้างทานบารมีแต่อย่างใด สำหรับศูนย์ปฏิบัติธรรมระยองบ้านช่องลมเป็นอีกหนึ่งศูนย์ปฏิบัติธรรมที่ได้สร้างขึ้นมากว่า สิบ ปี เพื่อเป็นที่เผยแผ่คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นที่หล่อหลอมรวมใจของพุทธบริษัททั้งสี่ ไม่ว่าจะเป็นการจัดกิจกรรมงานบุญ บวชพระ สามเณร อบรมเยาวชน จัดปฏิบัติธรรม รวมถึงการสั่งสมบุญทุกๆกิจกรรมงานบุญของพุทธศาสนิกชนในจังหวัดระยอง ซึ่งทุกท่านที่ได้ร่วมบุญทุกๆบุญในการสร้างศูนย์แห่งนี้ ก็จะได้บุญมาก เพราะสถานที่ตรงนี้จะเป็นแหล่งสั่งสมบุญของทุกท่านค่ะ และในวันนี้เองนะคะ บุญ News ก็มีบทสัมภาษณ์ของท่านประธานผ้าป่า และเจ้าภาพผ้าป่าที่ได้ร่วมเดินทางมาร่วมบุญในครั้งนี้ เราไปรับฟังและร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ
ก็มีความปลื้มปิติใจอย่างยิ่งครับที่ได้มีโอกาสได้เป็นประธานนะครับ สร้างระบบน้ำบาดาลของวัด ศูนย์ปฏิบัติธรรมระยองวัดช่องลมแห่งนี้นะครับนะครับ สิ่งที่สำคัญมากกว่านี้ครับคือการที่เราได้สิ่งที่ทำให้คนมาปฏิบัติธรรมหรือว่ามาศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้ครับจะได้สบายใจว่าน้ำสะอาดนะครับทำให้เราสบายใจด้วยนะครับแล้วก็ได้บุญส่วนนี้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับที่เข้ามาใช้น้ำของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกานะครับหรือว่าสาธุชนที่มาวัดนะมาปฏิบัติธรรมก็จะได้สบายใจและก็ชื่นใจกับน้ำที่ได้เป็นเจ้าภาพในครั้งนี้นะครับตอนนี้ก็ยังเพิ่งเริ่มต้นนะครับก็อยากให้ทุกท่านมาร่วมบุญนะครับเพราะว่าเราต้องมีระบบการผลิตน้ำด้วยนะครับเพื่อให้แจกจ่ายให้สาธุชนด้วยนะครับตอนนี้แค่เจาะน้ำบาดาลยังไม่ได้ เครื่องผลิตน้ำยังไม่มีพร้อมนะครับก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะครับมาร่วมบุญนะครับแห่งนี้ให้มันสำเร็จรุ่ล่วงโดยดีนะครับ ก็มีความปลื้มใจครับอยากจะทำบุญอย่างนี้มานานแล้วนะครับวันนี้ก็มีโอกาสนะครับขอให้ น้ำบุญทั้งหมดเนี่ยนะครับก็ให้ได้บุญด้วยกันทุกๆอย่างนะครับ และก็มีความปลื้มว่าสิ่งที่อยากทำก็ได้ทำแล้วนะครับ ก็มีความตั้งใจที่จะสนับสนุนนะฮะด้านพุทธศาสนาอยู่แล้วนะครับตั้งแต่ ไม่สามสิบปีที่ผ่านมานะครับก็ทำต่อเนื่องไม่เคยหยุดนะครับ ก็ขอให้ทุกคนได้อนุโมทนาบุญซึ่งกันและกันนะครับ
วันนี้เป็นวันทอดผ้าป่าระบบน้ำประปาบาดาลนะครับ เห็นทุกท่านมาร่วมงานกันแล้วก็รู้สึกปลื้มปิติใจครับ ศูนย์นี้ได้ผ่านกาลเวลามาทั้งหมด สิบ ปีครับ เริ่มต้นตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ มาวันนี้ก็ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วครับ ครอบครัวของเราครอบครัวจีนนครครับ ก็ได้มีโอกาสถวายที่เนาะถวายที่กับหลวงพ่อ ขอถวายบุญนี้ไว้กับพระพุทธศาสนาให้ พุทธศาสนามีความเจริญรุ่งเรืองต่อไปครับ ก็ขอให้โครงการโครงงานของหลวงพ่อทุกโครงการสำเร็จเป็นอัศจรรย์นะครับ กิจกรรมโครงงานโครงการของหลวงพ่อเพื่องาน ฟื้นฟูศีลธรรมโลกสร้างสันติสุขสันติภาพโลกสร้างวัดสร้างพระสมุดีขยายพุทธศาสนาไปทั่วโลกของหลวงพ่อให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์ครับ ก็วันนี้เป็นวันปาน้ำบาดาลก็มีความปลื้มปิติมากครับ พ่อมีความตั้งใจที่จะมาร่วมงานครับ บอกก็จะมาร่วมพระป่าทุกครั้งวันพระป่าก็ตั้งใจเอ่อเตรียมตัวไว้ดี ผมก็ไปรับ พ่อมาร่วมงานพระป่าทุกๆงานเลยครับ ก็วันนี้เอ่อก็กราบอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านที่มาร่วม บุญพระป่าบาดาลครับ เป็นความเอ่อแช่มชื่น สดชื่นครับ ชื่นบานสำหรับผู้ที่เรารู้สึกว่ามาร่วมบุญแล้วเราได้น้ำครับ เราได้น้ำไว้ใช้ใน งานของศูนย์ปฏิบัติธรรมบ้านช่องลม ศูนย์ปฏิบัติธรรมจังหวัดระยองครับ บ้านช่องลมของเราแห่งนี้ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านเอ่อ มาร่วมบุญที่นี่ต่อไปอีกนะครับ ก็ว่าครั้งนี้เป็นพระป่า ประปาน้ำบาดาลครั้งที่สอง ต่อไปก็จะเป็นครั้งที่สามนะครับ ก็ ขอเรียนเชิญทุกท่านได้มาร่วมบุญเอาบุญกับ พระมหาปูชนียาจารย์ของเราครับ แล้วก็ เชิญทุกท่าน มาเอาบุญกันให้มากๆนะครับ เพื่อวันข้างหน้าประโยชน์ของ การเข้าสู่พระนิพพาน เพื่อการเข้าถึงที่สุดแห่งธรรมของพวกเราทั้งหลายนะครับ